House of Car Phuket สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมารีวิวเจ้ารถ Mazda 2 1.5 Groove Hatchback ปี 2013 นะคะ มาพร้อมกับรูปแบบทรงสปอร์ตดีไซน์โดดเด่น มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว รถคันนี้เป็นแบบ 5 ประตูนะคะ ดีไซน์ภายนอกดูโฉบเฉี่ยวและน่ารักมากเลยค่ะ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรค่ะ รถคันนี้ปกติราคา 299,000 บาท พิเศษสุดๆ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดีไซน์ภายในรถมาพร้อมกับคอนโซลสีดำ ข้างในเป็นเบาะผ้าค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังสามารถจุได้อีก 3 ที่นั่งค่ะ หน้าจอเรือนไมล์ออกแบบให้ดูง่ายสบายตาค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ สามารถเปิดฟัง FM ได้ เปิดแผ่น CD ได้เช่นกันค่ะ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของคอนโซลแอร์สามารถใช้งานง่ายเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ ตรงนี้สามารถอำนวยความสะดวกโดยการเสียบ USB เสียบที่จุดบุหรี่ แล้วก็สามารถวางแก้วได้1ที่ค่ะ มีปุ่มเปิดกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าค่ะ รถคันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ และคันนี้นะคะสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปการรีวิวเจ้ารถ Mazda 2 คันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ House of Car สาขาบ้านรีพรหรือติดต่อเข้ามาได้ที่ 0622439992 ค่ะ